สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำไกด์วิธีการผ่านอัศจรรย์อันใหม่ที่เพิ่งเปิดให้เล่นในวันนี้เลยนะครับในอัศจรรย์ครั้งนี้นะครับจะมีการจำกัดเวลาอยู่นะครับก็คือ อัศจรรย์นี้จะอยู่ถึงแค่วันที่1กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอย่างอื่นที่ปลดล็อกให้เราทำให้ลงได้ง่ายขึ้นเนาะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของอัศจรรย์นี้กันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง หลักๆแล้วเนี่ยของรางวัลในอัศจรรย์ครั้งนี้นะครับก็จะมีส่วนสำคัญก็คือไอเหรียญแหวนสีน้ำเงินอันนี้นะครับเอาไว้อัพเกรดอุปกรณ์ UR ชิ้นใหม่นั่นเองแล้วก็กล่องสุ่มเครื่องประดับ SSR 2 ชิ้นนะครับแล้วก็พินอันนี้นะครับเราต้องเอาไปปลุกพลังให้เป็น UR ก่อนนะครับโดยวิธีการปลุกพลังเนี่ยก็จะใช้ เหรียญอันนี้ 1 อันเราก็ใช้เครื่องประดับ SSR 3 ชิ้นนะครับแล้วก็เงิน 2 ล้านในการปลุกพลังให้เป็น UR นั่นเองนะครับในส่วนของจำนวนด่านก็มีทั้งหมด 12 ด่านเช่นเคยนะครับความยากจะมีระดับเดียวก็คือระดับ Eternal นะครับผม สำหรับตัวละครที่สามารถใช้ได้ในครั้งนี้นะครับก็เป็นตัวเอกคลาส Swordman แล้วก็ ในด่านเนี่ยจะมี 3 ด่านนะครับที่มีตัวละครมาช่วยเหลือเราก็คือคาซึมิ คามิลแล้วก็มิยุกินั่นเองนะครับตัวละครที่จะได้รับโบนัสในครั้งนี้ก็คือคลาส Guardian ได้เลือดเพิ่ม 50% แล้วก็ตัวละคร 5 ดาวจะได้ damage เพิ่มขึ้น 15% นะครับส่วนตัวละคร Awake ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น 30% นั่นเอง ในส่วนของตัวละครที่สามารถใช้ได้เนี่ยในครั้งนี้นะครับเราสามารถใช้ตัวละครได้ทุกตัวเลยแต่ว่าจะมีการจำกัดจำนวนครั้งที่สามารถใช้ได้อยู่ที่ 3 ครั้งแทนที่จะเป็น 4 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่มีตัวละครน้อยก็ระวังเรื่องการใช้ตัวละครซ้ำๆ นิดหนึ่งละกันนะครับส่วนสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของอัศจรรย์นี้นะครับก็คือทุกตัวละครที่เราใช้ในอัศจรรย์นี้นะครับจะถูกดันเลเวลขึ้นมาให้เป็นเลเวล300 เท่ากันหมดทุกตัวนะครับผมแหมฟังดูก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ตัวละครได้ทุกตัวแล้วก็เลเวลยังเท่ากันอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไกด์ในครั้งนี้นะครับผมก็จะใช้วิธีการผ่านเป็น challenge ไม่ใช้ตัวละคร SSR เลยสักตัวเดียวนะครับเหมือนกับตอนที่ผมทำในอัศจรรย์ปีใหม่คราวที่แล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่มีตัวละคร SSR จะเอามาใช้งานนะครับก็ดูคลิปนี้เป็นไกด์ได้นะครับว่าเราต้องใช้ตัวละครประมาณไหนในด่านไหนนะครับผมเพราะว่าจริงๆอัศจรรย์นี้ไม่ยากเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับตัวละครไหนที่เราจะใช้บ่อยๆเนี่ยอย่าลืมใส่ของให้กับตัวละครนั้นด้วยนะครับก่อนเราไปดูไกด์ของอัศจรรย์นี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์สวมใส่ของ ตัวละครที่ผมใช้ในครั้งนี้กันสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมโชว์แค่4ตัวละกันนะครับเพราะว่าตัวอื่นที่ผมใช้เนี่ยไม่ได้ใส่ของเลย ตัวหลักที่ผมใช้ก็มีจิโยะนะครับ ก็ใส่ของ damage ตามปกตินะครับผมไม่ได้มีอะไรยุ่งยากกว่าปกติ อีกตัวหนึ่งก็นีน่านะครับผม แล้วก็วิกตอเรีย และตัวสุดท้ายก็เป็นกิกี้นะครับ ตัวไหนที่เป็น damage กับตัวแท้งนะครับ ผมแนะนำว่าใส่ของให้เยอะๆ เพราะว่าตัวละครสายตีกับสายแท้งเนี่ยจำเป็นในอัศจรรย์นี้นะครับ ถ้าตัวละครไหนตีแรงๆเนี่ยอัศจรรย์นี้จะง่ายมากคือบอสเลือดไม่เยอะนะครับผมบางตัวนี้หวดทีเดียวก็ตายแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับกับด่านแรกสำหรับด่านแรกนะครับ ตัวละครที่ผมใช้มีเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้น ก็คือเบียทิสกับแมรี่นะครับผมวิธีการลงตัวละครนะครับ ผมก็รอให้กากาคุใช้ท่าไม้ตายก่อน จากนั้นผมก็ลงแมรี่ลงมาในสนามนะครับแมรี่เนี่ยพอเข้ามาในสนามปุ๊บก็จะ buff ตัวละครบนมือนะครับทำให้โจมตีแรงขึ้น แล้วก็เบียทิสเนี่ยเหมาะกับด่านนี้มากๆ ตรงที่ว่าลูกน้องของด่านนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็น class light ทั้งนั้นเลยกับ guardian นะครับเบียทิส passive ก็คือยิ่งมีตัวละคร class light กับ guardian ในสนามเยอะก็ยิ่งตีแรงนะครับ แล้วท่าไม้ตายของเบียทิสยังตีเป็นแกนบวกอีกด้วยทำให้โจมตีศัตรูในด่านนี้เนี่ยแป๊บเดียวตายหมดนะครับ ตีเป็นแสนเลย ผมก็ใช้ท่าไม้ตายแค่ 2 ครั้งบอสก็ตายแล้วนะครับ ง่ายมากเลยด่านนี้ แนะนำเบียทิสมากๆเลยนะครับผม สำหรับด่านที่2นะครับตัวละครที่ผมใช้ก็มี 2 ตัวเช่นเดียวกัน ก็คือแพนกับมีอานะครับวิธีการลงตัวละครในด่านนี้ก็ง่ายมากเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็รอให้เกราะขาวๆของจัสมินหายไปก่อน จากนั้นก็ลงมีอามาตีจัสมินเลย แล้วก็ลงแพนมาตีเลยนะครับสำหรับใครที่อยากปิดเกมเร็วนะครับ บางทีก็แนะนำว่าอาจจะ reset ด่านนะครับลุ้นให้แพนเนี่ยตีให้ติด cri นะครับผมก็จะตีจัสมินตายได้ง่าย ๆเลย แต่นี่แพนผมไม่ได้ใส่ของนะครับ ก็เลยตีจัสมินทีเดียวไม่ตาย ผมก็เลยใช้พระเอกเนี่ย skill ปิดจัสมินอีกทีหนึ่งนะครับ แต่สำหรับใครที่มีแพนเป็นหลักอยู่แล้วใส่ของอยู่แล้วเนี่ย ก็เชื่อว่าใช้เทคนิคนี้ก็ตีจัสมินทีเดียวตายแน่นอนนะครับสำหรับด่านที่ 3 นะครับ ผมใช้ตัวละครทั้งหมด 3 ตัว ก็คือเบียทิส อลิส แล้วก็พอลลี่นะครับ วิธีการลงตัวละครนะครับสำหรับด่านนี้จะไม่มีตัวละครอื่นเพิ่มเข้ามานะครับศัตรูจะมีอยู่แค่นี้ ผมลงอลิสมาก่อนอยู่ในเลนของโฮตารุนะครับ ผมจะเอาอลิสเนี่ยสละชีพตัวเองเพื่อ buff ตัวละครบนมือกับตัวละครในสนาม แต่ว่าไม่ทันนะครับ ก็เลย ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าดูวิธีการลงตัวละครไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเอาเบียทิสกับอลิสเนี่ยไว้เลนล่างทั้งคู่นะครับผม ที่ผมใช้เบียทิสในครั้งนี้เพราะว่ามันตีเป็นแกนบวกเสมอนะครับ แล้วก็ศัตรูหลักๆเนี่ยก็อยู่แกนบวกหมดเลยนะครับ ก็เลย ง่ายเป็นตัวที่เหมาะกับการโจมตีในครั้งนี้นะครับผมส่วนพอลลี่เนี่ยผมใส่เอามาเพื่อ heal ตัวเอกนะครับ เพราะว่าด่านนี้ไม่มีตัวละครลูกน้องของศัตรูเนี่ยเพิ่มขึ้นมาในสนามอีกเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเคลียร์ลูกน้องชุดแรกไปแล้วเนี่ยที่เหลือมันก็จะมีแค่ Enforcer เท่านั้นที่เราจะต้องตีให้ตายนะครับแล้วเบทิสเนี่ยเวลาถ้าไม่ตายมันตี2เป้าเสมอนะครับก็เลย เป็นตัวละครที่แนะนำมากในการใช้ในครั้งนี้นะครับใช้ทั้งเคลียร์มอนก็ได้แล้วก็ใช้ทั้งเคลียร์บอสก็ได้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ปล่อย auto ไปเรื่อยๆจนผ่านนะครับพอลลี่ก็ฮิวแรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวพระเอกของเราตายนะครับ ในด่านที่4นะครับด่านนี้เราจะมีตัวละครที่มาช่วยเราก็คือคาซึมินะครับผมแต่ว่าเราต้องปกป้องคาซึมิเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าคาซึมิตายปุ๊บเราแพ้ทันทีเลยนะครับตัวละครที่จำเป็นมากในด่านนี้ก็คือตัวละครที่มีท่าท้อนศัตรูนะครับให้มาโจมตีตัวเองตัวอย่างแองเจล่ากับวิกตอเรียเนี่ยจำเป็นมากนะครับด่านนี้ผมก็เลือกใช้วิกตอเรียเนาะเพราะว่าห้ามใช้ตัวละคร SSR ตัวละคร3ตัวที่ผมใช้ก็มีวิกตอเรียนีน่ากับแมรี่นะครับเน้นตัว damage หนักๆเอาปิดเกมเร็วเลยนะครับเพราะว่าถ้ายื้อนานเนี่ยจะสู้ลำบากวิธีการลงตัวละครของด่านนี้นะครับต้องเร็วสักนิดนึงเนาะหลังจากที่ ตัวบารินาใช้ท่าแล้วเนี่ย รีบลงวิกตอเรียมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามจะลงคิรายามาตีนะครับถ้าเกิดเราลงไม่ทันเนี่ย ตีคาซึมิเราตายแน่นอนจากนั้นนะครับผมก็ลงแมรี่เอามา buff นีน่าบนมือนะครับแล้วก็ลงนีน่าเอามาตี ฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับผมรอบนี้คาซึมิตีแรงมากนะครับก็ให้คาซึมิช่วยได้ถ้าคาซึมิตีติดคีเนี่ยจะช่วยได้มากเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ติดคีก็อาจจะต้องเอาตัว damage AOE มาช่วยเสริมอีกจุดหนึ่งนะครับ สำหรับด่านที่5นะครับตัวละครที่ผมใช้รอบนี้ก็มี2ตัวก็คือจิโยะแล้วก็ลิเอะนะครับวิธีการลงตัวละครของด่านนี้ก็ไม่ยากนะครับมาถึงผมก็ลงจิโยะก่อนเลยแล้วก็ลงลิเอะนะครับลิเอะในรอบนี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่ของให้นะครับเพราะตอนแรกไม่รู้ว่าต้องใช้งานลิเอะมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เลยไม่ได้ใส่ของให้ทำให้ตีไม่ค่อยแรงนะครับที่เหลือก็ปล่อย auto เลยนะครับไม่ค่อยยากไม่ค่อยมีอะไรนะครับเพราะว่าเซเลน่ารอบนี้เนี่ยเลือดแค่ 180,000เองนะครับน้อยมากมันมีเรื่องตลกอย่างหนึ่งก็คือเซเลน่าของผมในรอบนี้นะครับมันเป็นซอมบี้นะครับผมเดี๋ยวปล่อยคลิป run ไปนะครับแล้วเดี๋ยวจะเห็นนะครับว่าซอมบี้หมายความว่ายังไง คือถ้าท่านผู้ชมคนไหนเล่นแล้วเป็นแบบนี้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับหรือเป็นผมคนเดียวหรือเปล่านะครับคือผมตีเซเลน่าตายแล้ว ฉากมันแบบตัดเหมือนชนะแล้วนะครับแล้วอยู่ๆมันไม่หยุดนะครับมันตีต่อเนี่ยมันตายแล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยเหมือนอามอนมันใช้ท่าชุบจัดมีนขึ้นมานะครับแต่ว่าเซเลน่ามันไม่ยอมตายมันตีผมต่อแล้ว damage ก็ run ต่อแล้วฉากต่อสู้มันก็กลับมาสู้ใหม่นะครับผมก็แบบเอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่สรุปแพ้ป่ะวะเนี่ยก็เลยแบบ เกือบแพ้นะครับแต่ก็สุดท้ายก็สู้ชนะได้นะครับเพราะว่าเกจทำให้ตายของพระเอกมันรีกลับมาพอดีนะครับผมก็ต้องปราบเซเลน่า2รอบนะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบผมไหมนะครับถ้าเป็นไม่เป็นอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้ด้วยนะครับตลกมากเลยเซเลน่าซอมบี้ในครั้งนี้นะครับผม สำหรับด่านที่6นะครับรอบนี้ผมใช้ตัวละครถึง4ตัวเลยก็คือเพนนีกิกี้ลิเอะแล้วก็จัสมินนะครับวิธีการลงตัวละครนะครับรอบนี้มันมี เจ้าแชนตี้มากวนใจเนาะผมก็เลยลงลิเอเนี่ยเอามาทำ damage ก่อนเลยนะครับเพราะมีแค่3ตัวละครในสนามเปิดด้วยลิเอเลยนะครับถ้าใครลิเอใส่ของแรงๆเนี่ยก็ตีนิโคล่าให้เลือดลดเยอะๆไว้นะครับจากนั้นผมก็รอให้ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลงสนามลงตัวละครมาเต็มสนามนะครับแล้วก็รอให้เกจท่าไม้ตายของพระเอกเต็มนะครับผมพอเกจท่าไม้ตายพระเอกเต็มปุ๊บเนี่ยผมก็ใช้ skill 1เคลียร์สนามเลย เราก็รอให้ฝ่ายตรงข้ามลงโฮตารุให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นลงเพนนีเอามาเก็บซาจิโกะเลนกลางพร้อม buff กิกี้ในมือนะครับจากนั้นก็ลงกิกี้เนี่ยไว้หลังเพนนีนะครับตีทะลุเข้าไปหานิโคล่าเลยนะครับเสียดายที่นิโคล่าไม่ตายผมก็เลยลงจัสมินเนี่ยเอามาปิดนิโคล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะจัสมินเนี่ยมันจะตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดเสมอนะครับผม สำหรับด่านที่7นะครับผมใช้ตัวละครแค่2ตัวก็คือกิกี้แล้วก็แอนนะครับผม วิธีการลงตัวละครของด่านนี้นะครับหลักๆผมก็รอยาวๆเลยนะครับรอให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลง ตัวละครมาให้เต็มสนามนะครับลงมาเยอะๆแล้วก็รอให้พระเอกเนี่ยเกจท่าไม้ตายเต็มนะครับพอพระเอกเกจท่าไม้ตายเต็มปุ๊บเนี่ยผมก็ใช้ skill 1เคลียร์สนามแล้วก็ลงแอนมานะครับ แล้วก็เอากิกี้มาเก็บบอสนั่นเองบอสในรอบนี้เลือดไม่เยอะนะครับข้อดีของแอนเนี่ยคือมันมี buff นะครับผมมี buff เพิ่ม Attack กับเพิ่มพลังป้องกันเพราะฉะนั้นใช้กับกิกี้เนี่ย buff กิกี้ไป2เท่าเลยนะครับเพราะกิกี้เองก็มี buff เพิ่มพลังโจมตีเช่นเดียวกันทำให้ปิดบอสได้ในฮิตเดียวเลยนะครับง่ายมากเลยด่านนี้ สำหรับด่านที่8นะครับด่านนี้ผมใช้ตัวละครแค่2ตัวก็คือนีน่ากับอลิสนะครับผมเรียก combo นี้ว่า combo ultimate นีน่านะครับเพราะว่าจริงๆถ้าผมใช้ combo นี้เนี่ยมันเรียกได้ว่าจะปิดบอสได้เกือบทุกตัวในอัศจรรย์นี้เลยนะครับเพราะว่ามันตีแรงจริงๆนะครับผมวิธีการลงตัวละครของด่านนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับผมมาถึงผมก็ลงอลิสไปก่อนเอาไปสละชีพนะครับอลิสเนี่ยเวลาตายนะครับจะ buff ตัวละครในสนาม1ตัวเพิ่ม Attack กับตัวบนมือ1ตัวนะครับแล้ว buff อลิสเนี่ยจะเพิ่มขึ้น2เท่าถ้าเป็นตัวละครจากเมืองหลักนะครับผมซึ่งไออลิ นีน่าเนี่ยอยู่เมืองหลักนะครับทำให้ damage นีน่าเนี่ยแรงตีฮิตเดียวบอสตายเลยนะครับผมสำหรับด่านที่ 9 นะครับผมใช้ตัวละครทั้งหมด 4 ตัวก็คือเบียทิส จัสมิน แอน แล้วก็ซาจิโกะนะครับวิธีการลงตัวละครของด่านนี้นะครับก็จะ ยุบยับนิดนึงเนาะเพราะว่าตัวละครในด่านนี้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเบียทิสก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำสำหรับด่านนี้นะครับหลักๆผมก็รอให้ฟีบี้เนี่ยใช้ ท่าไม้ตายก่อนจากนั้นก็ลงซาจิโกะเอาไว้เลนกลางนะครับด้านล่างสุดเอามาบัง damage ให้กับเบียทิสนะครับเสร็จแล้วผมก็ลงเบียทิสเอามาทำ damage นั่นเองรอหลักๆผมรอให้ เกาะแชนตี้หายก่อนนะครับแล้วค่อยลงเบียทิสเพื่อที่จะได้ท่าไม้ตายเก็บแชนตี้ไปด้วยเลยทีเดียวจากนั้นนะครับผมก็ลงแอนมานะครับผมแอนในรอบนี้ช่วยได้เยอะมากนะครับเพราะว่าไอ summon ของแอนเนี่ยมันเพิ่มพลังป้องกันกับเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครในทีมนะครับผมแล้วก็ช่วยแทงได้เยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ด่านนี้ก็ผ่านไปได้ง่ายนะครับพอศัตรูพอบอสเลือดเหลือปิ่มๆเนี่ยผมก็เอาจัสมีนนะครับลงมาเก็บบอสเพราะว่า ulti จัสมีนเนี่ยตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดเสมอนะครับแล้วเราก็มาถึงด่าน 10 แล้วนะครับด่านนี้เราก็จะมีตัว assist เป็นคามิลนะครับแต่รอบนี้เราไม่ต้องปกป้องคามิลนะครับผมก็ปล่อยตายได้นะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าคามิลก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับตัวละครที่ผมใช้ก็มี 3 ตัวก็คือลิเกียพอลลี่แล้วก็ฮาโต้นะครับลิเกียกับฮาโต้รอบนี้ผมไม่ได้ใส่ของให้นะครับ damage มันก็เลยจะเบานิดนึงวิธีการลงตัวละครของด่านนี้นะครับหลักๆเราก็รอก่อนผมจะรอให้ฝ่ายตรงข้ามลงกากาคุมาก่อนนะครับแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายให้เรียบร้อยเพื่อเรียกสมุนลูกสมุนออกมาเยอะๆนะครับจากนั้นผมก็ใช้ลิเกียเนี่ยเคลียร์สนามเลยรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลงฮาโต้มาเคลียร์อีกรอบนะครับเพราะว่า ไม่ได้ใส่ของรอบนี้ก็เลยใช้ skill ทีเดียวไม่ตายนะครับแล้วที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับก็ปล่อย auto ยาวๆผมแนะนำอีกอย่างนะครับลิเกียเนี่ยอย่าวางไว้ด้านล่างตรงกลางแบบที่ผมวางนะครับเพราะว่ามันโดน skill ของบารินาตายแนะนำให้หามุมวางไว้นะครับอาจจะเป็นเลนบนก็ได้พอเกจพระเอกเต็มนะครับหลังจากที่ฝ่ายตรงข้ามลงบารินาลงคาซูมิมาแล้วเนี่ยก็ใช้ skill 1เคลียร์สนามจากนั้นก็เอาพอลลี่ลงมา heal นะครับผมแล้วที่เหลือก็ปล่อยให้ตัวละครมัน auto ไปนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครกลัวตายแบบผมนะครับก็เอา ตัวแท้งสักตัวมาใส่ก็ได้นะครับเอามาบัง damage ให้กับพระเอกนั่นเองแต่พอดีผมไม่แน่ใจว่า มันจะผ่านหรือเปล่านะครับก็ไม่ได้ใส่มา แต่ว่าปรากฏมันตีผ่านนะครับก็เลยโชคดีไปนะครับผม แล้วเราก็มาถึงด่าน 11 แล้วนะครับ ด่านนี้ผมจะใช้ตัวละครทั้งหมด 5 ตัวก็คือแพน ลิเกีย วิกตอเรีย ไดมอนด์ แล้วก็ฮาโต้นะครับด่านนี้มันอาจจะมั่วๆสักนิดหนึ่งนะครับ พอดีว่า มันบังเอิญผ่านเนาะมันคือแผนมันอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ ก็แนะนำว่าใครที่จะจัดทีมนะครับ ก็ adapt ทีมสักนิดหนึ่งคือด่านมันไม่ยากนะครับ แค่บังเอิญผมจัดทีมมั่วไปหน่อยแล้วมันดันผ่านนะครับผม วิธีการลงตัวละครในด่านนี้นะครับ หลักๆ เป้าหมายของเราคือต้องเก็บแอนนาก่อน ผมก็เอาแพนเนี่ยลงมาเก็บแอนนาเลยนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยก็ แนะนำว่าหาตัวแท้งมายืนกันเอาไว้เยอะๆนะครับผมเอาแท้งอึดๆนะครับกันไว้สักตัว 2 ตัว แต่พอดีผมใส่มาแค่วิกตอเรียนะครับผมก็เอาวิกตอเรียเนี่ยมาลงตอนที่เกจยูเมะใกล้เต็มนะครับเพราะว่ายูเมะในรอบนี้เนี่ยมันดูดเกจถี่มากนะครับผมพยายามหาแท้งไว้สักตัว 2 ตัวนะครับ พอดีมันบังเอิญผ่านนะครับทีผมก็เลยจะมั่วๆสักนิดหนึ่ง จากนั้นผมก็จะเอาไดมอนด์เนี่ยลงมาดึงวิกตอเรียขึ้นมือนะครับแต่บังเอิญว่าวิกตอเรียเนี่ยตายไปก่อนเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลงตัวละครมาถี่มากนะครับก็เลยวืดไปกลายเป็นเอามา heal แทน จากนั้นผมก็เอา skill พระเอก skill หนึ่งเนี่ยเคลียร์สนามพร้อมกับฮาโต้นะครับเคลียร์สนามไปเลยแล้วก็ลงลิเกียเนี่ยมาเคลียร์สนามอีกรอบนะครับสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างก็คือเฮอร์ซี่นะครับถ้าเกิดลง Sorcerer มาเยอะๆเนี่ยระวังเฮอร์ซี่มันลงมาระเบิดตายนะครับผมก็โชคดีที่รอบนี้ผมไม่ได้ใช้ Sorcerer เลยเนาะก็เลยแบบรอดจากการระเบิดนะครับตัวละครสุดท้ายที่ลงในครั้งนี้ของฝ่ายตรงข้ามก็คือนาตาลีนะครับหลังจากที่เห็นนาตาลีแล้วเนี่ยที่เหลือก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วนะครับผม สำหรับด่าน 12 นะครับด่านนี้เราจะได้มิยุกิมาเป็นตัว support นะครับผม รอบนี้เราต้องปกป้องมิยุกิเอาไว้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าตัวที่ตีศัตรูเข้าเนี่ยมีเพียงมิยุกิเท่านั้นนะครับผมก็แนะนำเป็นตัวแท้งกับตัว heal เนี่ยใส่มาเยอะๆนะครับตัวละครที่ผมใช้ในครั้งนี้ก็คือวิกตอเรีย จัสมิน แอน ไดมอนด์ ฟลอร่า แล้วก็พอลลี่นะครับผมวิธีการลงตัวละครในด่านนี้นะครับก็ไม่ยากนะครับหลักๆผมก็รอให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลงตัวละคร wave แรกมาจนเต็มสนามก่อนนะครับให้มิยุกิเนี่ยใช้ skill เคลียร์สนามก่อนพอเคลียร์สนามเสร็จแล้วรีบลงตัวแท้งหรือตัวล่อ damage มาเลยนะครับกรณีนี้ผมลงแอนมาเนาะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามจะลงคาซุมิมาทันทีแล้วคาซุมิในด่านนี้เนี่ยตีแรงมากนะครับตีเป็นแสนเลยถ้าเกิดปล่อยตีพระเอกคือตาย 100% นะครับ ผมใช้แอนแท้งเพราะว่าแอนเนี่ยมันเอาลูกสมุนแทงเนาะจากนั้นก็ลง วิกตอเรียนะครับเอามา tank damage ของมากิแล้วก็ตัวลูกน้องตัวที่เหลือนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัว Attack ลงมาเยอะพอสมควรนะครับเอาวิกตอเรียแทงไว้ก็ดีหรือว่าใครมีตัวแทงเยอะๆก็ลงไว้ก็ได้นะครับ ดีนะครับที่มิยุกิในด่านนี้ตีค่อนข้างแรง ลง skill ทีก็ตายหมดตายหมดนะครับผม เพราะฉะนั้นเอามิยุกิเนี่ยยืน safe safe ไว้ให้มากที่สุดนะครับ ผมก็เลือกที่จะใช้พวกตัว summon ในการแทงเพราะว่ามันตายเกิดใหม่ได้นะครับ ตายแล้วมันจะมีลูกน้องโผล่ออกมา หลังจากนั้นก็เอาพวก heal เนี่ยมาคอย heal มิยุกิเอาไว้นะครับ heal ตัวละครแทงของเราเอาไว้ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีมิยุกิเราก็ตีบอสไม่เข้านะครับ แพ้ทันที ก็ไม่ยากนะครับ ด่านนี้หลักๆก็แค่ keep มิยุกิ safe ไว้ แล้วก็เอาตัวรอดจากคาซึมิให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำอาวุธ UR สักหน่อยละกันนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ก็วิธีการทำอุปกรณ์ UR นะครับ แล้วก็เข้าไปที่กระเป๋าอุปกรณ์นะครับผม ช่องอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ก็อันนี้นะครับมันจะได้เป็น pin แบบนี้มานะครับ มันยังใช้งานไม่ได้ เราจะต้องปลุกพลังมันก่อนนะครับผมวิธีการปลุกพลังเนี่ยก็คือ เลือกที่ตัว item แล้วก็กดขวาล่างนะครับ ปุ่ม activate จากนั้นเนี่ยมันจะให้เราใช้ item 3 ชิ้นนะครับ ก็คือ เครื่องประดับ SSR 3 อันนั่นเอง เราก็เลือกของที่ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ผมก็ใช้ไอ้เจ้าหินอันนี้ละกันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอาเป็นแก้วไวน์ละกันพอดีผมแก้วไวน์เยอะมากนะครับ คราวนี้นะครับพอเราใส่อุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอา เงิน 2 ล้านนะครับ ใช้ในการปลุกพลังให้เป็นของ UR นั่นเองนะครับ พอปลุกพลังปุ๊บ นี่นะครับก็ได้อุปกรณ์ UR แล้ว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของความสามารถกันสักนิดหนึ่งในส่วนของความสามารถของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวละครในทีมเราเนี่ยได้รับการฮิวแรงขึ้น 16%ทุกตัวนะครับ ก็คือเมื่อตัวละครที่ใส่อุปกรณ์ชิ้นนี้เข้ามาในสนามเนี่ยตัวละครในทีมทุกตัวจะได้รับการฮิวแรงขึ้น 16% นะครับ ก็ดีมากนะครับ พอดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแค่กับตัวเองคนเดียว แต่ว่ามันให้กับทุกคนในทีมเลยนะครับผม ก็น่าจะเหมาะให้ใส่กับพวกแอนนานะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้แอนนาเลยละกัน วิธีการอัปเกรดเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะตันเลเวล 30 พอเรา enchant นะครับ อัพดาวเนี่ยมันจะใช้เจ้าเหรียญอันนี้เหมือนกันนะครับผม เหรียญอันนี้ตอนนี้เนี่ยมันหาได้จากอีเวนต์ตี บอสคราวที่แล้วนะครับ ตีเฟอร์นเบตคราวที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม แล้วก็ เป็น อีเวนต์ปลุกพลังของฟีบี้นะครับให้เป็น 6 ดาว พอดีผมมีฟีบี้6ดาวอยู่นะครับ ก็เลยมี 2 ชิ้น ก็เดี๋ยวอัปเกรดสักหน่อยละกันนะครับ ดูว่า stat ของเจ้า pin UR อันนี้เนี่ยมันเป็น stat สูงสุดที่เท่าไหร่ ตอนอัพขึ้นเลเวล 50 เนี่ยมันดันใช้แหวนอีก 2 อันนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็มีของไม่พอเนาะก็ต้องรอดูว่ามันหาได้จากไหนอีกนะครับแล้วนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับอัศจรรย์ในครั้งนี้นะครับรวมถึงวิธีการอัปเกรด เจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ให้เป็น UR ด้วยถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเอาละครับวันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ